สวัสดีครับวันนี้ Neti Shop นะครับจะมาทดสอบ Dune Solo อีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นใหญ่สุดของตระกูลโซโลนะครับคือ Dune Solo Z Web นะครับซึ่งจะผนวกระบบการควบคุมไฟภายในบ้านได้ด้วยนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้ามาดูนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือจะบอก user password แล้วก็โปรแกรมที่จำเป็นต้องใช้ในมือถือนะครับ อันนี้พอเสร็จแล้วนะครับเราโหลดมาแล้วเราก็ ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ อันนี้เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มเลือกนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องการ control นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับข้างล่างนะครับ จะมีเครื่องหมายถูก แปลว่ามันทำการ เจออุปกรณ์แล้วนะครับตอนนี้คือรอ นะครับมันจะทำการ config แป๊บหนึ่ง นะครับ นี่นะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คราวนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับว่าอุปกรณ์นั้น ที่เราต้องการควบคุมนะให้ชื่ออะไรเพื่อทำความเข้าใจง่ายๆนะครับกับนั่นนะครับเราจะลองดูนะครับ เราจะตั้งเป็น นะครับคราวนี้มาดูกันนะครับ นี่นะครับเราดู เข้าไปที่หน้าโฮมนะครับ ตอนนี้นะครับ มันก็จะทำการแอดระบบเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดปิดพัดลมดูนะครับ นี่นะครับ นี่ลองปิดดู เห็นไหมครับนี่เราทำการปิดนะครับแล้วลองเปิดพัดลม นะครับ ซึ่งไม่ได้เพียงแค่การ control พัดลมนะครับสามารถ control แอร์ ระบบไฟภายในบ้านต่างๆและอุปกรณ์อีกหลายชนิดนะครับซึ่งจะผ่านจากตัวโซโลจะเป็นตัวควบคุมนะครับ ตัวนี้เขาจะใช้ระบบการ control เป็นระบบ Z-Wave นะครับซึ่งได้รับการนิยมทางในยุโรปแล้วก็ทาง เอเชียนะครับหลายๆประเทศนะครับ ซึ่งการ control พวกนี้นะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องต่อ Wi-Fi ที่ในบ้านนะครับไม่จำเป็นนะครับ คุณต่อด้วย 3G นะครับก็ได้นะครับแล้วคุณอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้นะครับคุณก็จะสามารถควบคุมอุปกรณ์ในบ้านได้ทั้งหมดเกือบทุกอย่างนะครับอยู่ที่ว่าคุณตั้งอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วมันก็ยังบอกเห็นไหมครับว่า กินไฟทั้งหมดกี่วัตต์นะครับสำหรับ พัดลมตัวนี้นะครับ43นะครับ นะครับกินแอมเท่าไหร่อันนี้คือจะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับเนี่ยเราลองปิดดูอีกทีนึง นะครับก็จะเห็นว่าพัดลม ปิดนะครับ นะครับดูตรงพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง control เปิดนะครับ อีกทีหนึ่ง เนี่ยทำการเปิดนะครับ ลองสังเกตในรูปดูดีนะครับจะเห็นพัดลมเปิดนะครับ ลองปิดดูสักทีนะครับ นะครับแล้วสถานะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการ test ดูนโซโลรุ่นใหญ่สุดนะครับคือดูนโซโล Z Web นะครับไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอย่างอื่นกันต่อในครั้งหน้าครับขอบคุณครับ